ตอนที่8ครับ จะบ้าตาย เหม็น ฉันประเมินคิมมินจูต่ำไปจริงๆ ไม่ได้หวังว่าให้เธอจะตามฉันมาตลอดนะ อาจารย์ ตรงนี้ลบไม่ออกค่ะ บอกว่าอย่าเรียกแบบนั้นไง เรียกใครว่าอาจารย์ฮะ เธอคิดว่าจะเช็ดออกได้กำลังอย่างเดียวหรือไง งั้น นี่สิ นี่เลือดมนุษย์ นี่เลือดมอนเตอร์ หากเลือดทั้งสองชนิดนี้ผสมแบบนี้อย่าพยายามทำความสะอาดมันพร้อมกัน เธอต้องเช็ดเลือดมนุษย์ด้วยผ้าขี้ริ้วก่อน แล้วค่อยละลายส่วนที่เหลือด้วยไฟเข้าใจไหม เข้าใจค่ะ อีกอย่างสิ่งที่ติดอยู่พวกนี้คือ เนื้อมอนเตอร์ มันมีขั้นตอนเยอะหน่อย ดังนั้นขูดออกด้วยมีดสั้นแทน จากนั้นเอาสิ่งที่ได้ออกมาทั้งหมดแล้วกองรวมกันไว้ที่เดียว อ๋อ ถ้าใช้มีดสั้นเสร็จต้องเช็ดมันออกทันทีด้วยนะ ไม่งั้นมันจะได้รับความเสียหายจากเลือดมอนเตอร์ ฟิง โอเค ทำไมมองแบบนั้นไม่อยากทำเหรอ เอาเหอะ สำหรับฮันเตอร์แล้ว การมาทำอะไรแบบนี้ ใช่ ออกไปให้ไวเลย เปล่า ฉันคิดว่ามันเป็นการทำความสะอาดที่มืออาชีพมากนะ เธอไม่ปกติจริงๆ นะเธอเนี่ยมัน ฮ่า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  ในที่สุดตอนนี้ จินอูของเราก็เป็นคนทำความสะอาดเต็มตัวแล้วสินะ ฮ่าฮ่าก็ไม่หรอกครับ ไร้สาระนี่มันมีอะไรให้ฉันดีอกดีใจขนาดนั้น ยืนหัวเราะอยู่เนี่ยนะ ฉันผู้เคยอยู่ฮันเตอร์ระดับแรงค์ SS ตอนนี้สามารถยืนอยู่ตรงนี้ได้อย่างเต็มภาคภูมิในฐานะพนักงานทำความสะอาดดันเจี้ยน ฟัก คุณฮันเตอร์ สำหรับครั้งแรกของคุณทำได้ดีมากนะ งั้นเหรอคะ ฟริง ฮ่าฮ่าอาจารย์ฉันเขิน ได้มองพวกเธอสองคนแบบนี้ก็ดีใจแล้วจริงๆ ในมุมมองของโซยอนที่ลึกลงไปอีก หืม อาจารย์ตรงนี้เรียบร้อยแล้วค่ะ ฉันควรจะ งั้นเราไปทางนั้นกันเถอะ ได้ใช่ไหมคะหัวหน้าทีม หา ตรงนั้นมีศพเยอะเลยนะ ไม่เป็นไรแน่เหรอ ถ้าไม่ใช่ตอนนี้เรามีโอกาสส่วนร่วมฮันเตอร์อีกเมื่อไหร่ล่ะคะ เธอจะไม่รังเกียจใช่ไหม เออได้สิ ไม่เลย งั้นเดี๋ยวเรามานะคะ พนันเลยว่าคุณฮันเตอร์ชนะแน่ นายว่าไง ฉันด้วย ทำไงดีล่ะ จะดึงเธอมาที่นี่แต่ฉันกลับไม่ได้พูดอะไรเลย ทำไมฉันต้องทำในสิ่งที่ไม่เคยทำมาก่อนด้วยนะ แต่มันกวนใจนี่สิ คุณดูเหนื่อยเหนื่อยนะ ไหวหรือเปล่า อะไร เออ แน่นอน ฉันไม่เป็นไร แค่ฉันสงสัยน่ะ ฮ่าฮ่าฮ่า ที่จริงฉันนอนไม่หลับมา2-3 วันแล้วล่ะ มีอะไรกวนใจคุณสินะคะ เปล่าก็มีเรื่องให้คิดนิดหน่อยน่ะ เลิกพูดกัน ฉันจะมาคุยเรื่องของคุณแทนเถอะ บอกตามตรงนี่เป็นครั้งแรกเลยที่ฉันได้คุยกับฮันเตอร์ ฉันไม่มีอะไรนี่นะสนใจจะพูดเลย นอกจากเรื่องที่ฉันเดินตามรอยพ่อเพื่อเป็นฮันเตอร์ ว้าว คุณพ่อก็เป็นฮันเตอร์ด้วยเหรอ แล้วคุณทำงานด้วยกันหรือเปล่า ไม่ เขาถูกไล่ออกน่ะ เพราะบาดเจ็บที่ไหล่ หลังจากที่หัวหน้าของเขาบอกว่าอย่าแกล้งเจ็บหน่อยเลย ทำงานไปเถอะซะ และคนที่เคยทำงานกับเขาต่างพากันหันหลังให้เขา เขาอดทนทำงานต่อไปเพราะกลัวจะทำให้คนอื่นลำบากเพียงเพราะเขาบาดเจ็บ เหลือเชื่อ เพื่อนร่วมงานเขาทำแบบนั้นได้ยังไง เปล่า พวกเขาไม่มีสิ่งที่เรียกว่าเป็นเพื่อนร่วมงานในสมาคมด้วยซ้ำ มีแต่ระดับสูงๆ กว่าคุณและจะมีระดับต่ำ พ่อฉันอยู่ในระดับบีจนกระทั่งเขาถูกไล่ออก ใครจะมาคอยดูแลฮันเตอร์วัยกลางคนระดับบีล่ะ เขาเป็นแค่เครื่องมือที่ใช้งานไม่ได้ ภาพรวมขององค์กรก็ประมาณนั้นแหละค่ะ ในสิ่งที่ระดับฉันคือทุกสิ่งทุกอย่างขับเคลื่อนด้วยความแข็งแกร่ง ฮันเตอร์ที่ฉันร่วมงานเป็นก็แบบนั้นค่ะ แต่ทีมทำความสะอาดไม่เป็นแบบนั้นเลย หืม คุณสนใจอาจารย์สินะคะ เขินเลยนะ มันดูเป็นแบบนั้นเหรอ ค่ะ ใครๆก็ดูออกนะคะ อ๋อ อืม เขาทำงานดีและมีความรับผิดชอบมาก อ่า วันแรกๆเขาทำอะไรไม่ค่อยได้เลย แถมยังมาช้าใน2วันแรกด้วย <laughs> ฉันก็เลยคิดว่าอาจจะเลิกทำไปก็ได้ แต่ตอนนี้เขากลับทำงานหนักกว่าใครๆเลย เขายังรู้จักดันเจี้ยนและมอนสเตอร์ภายในดีมากด้วย ข้อมูลของเขาแม่นยำกว่าที่ได้รับมาจากทีมควบคุมเสียอีก รู้แม้กระทั่งข้อมูลที่ไม่ได้อยู่ในฐานะข้อมูลด้วยนะ เข้าใจแล้ว ผู้ชายคนนั้นไม่ใช่คนทำความสะอาดทั่วไป ซากศพเพียงไม่กี่ชิ้นยังทำให้เขารู้ถึงสภาพของผู้จัดการกับมันได้เลย ยิ่งไปกว่านั้นเขามีความรู้เรื่องดันเจี้ยนและมอนสเตอร์มากกว่าทีมควบคุม นั่นมากพอแล้วสำหรับเหตุผลที่เราจะปล่อยเขาไปไม่ได้ ยังไงก็เหอะ ไม่ต้องห่วงนะคะ ฉันไม่ได้สนใจเขาในเชิงนั้น งั้นทำไมคุณถึงตามเขาไปทั่วทุกวันล่ะ อย่างที่ฉันบอกก่อนหน้านี้ในสมาคมขับเคลื่อนด้วยความแข็งแรง และคนที่อ่อนแอจะต้องปกป้องคนที่แข็งแกร่งกว่า มันเป็นมาตรฐานที่แย่มาก ฉันทนไม่ได้หรอก ดังนั้นฉัน ถึงอยากแข็งแกร่งขึ้น เพื่อบรรลุเป้าหมายนั้น ฉันต้องการความช่วยเหลือจากเขา หมายความว่า คุณไม่ใช่แฟนเก่าเขาเหรอ ฮะ พวกเธอมาแล้ว ฉันหมายถึงถ้ามีคนที่เหนือกว่าเขาก็พยายามโจมตีเธออะไรแบบนั้น จริงๆฉันก็เจอแบบนั้นนะ สนิทกันขึ้นเลยนะเนี่ย เอาล่ะ อย่างที่บอก ก่อนหน้านี้บอสตัวนี้มันมีพิษร้ายแรง แต่ฉันเชื่อเธอว่า จะเอาอยู่ แต่วันนี้ก็ต้องระวังเป็นพิเศษนะ เอาล่ะ ตราบใดที่ไม่ได้สัมผัสโดยตรงกับผิว ก็คงไม่เป็นไร ไม่ต้องห่วงนะ โอเค รับทราบ โซยอน ฮะ คะ เป็นอะไรหรือเปล่า มีอะไรผิดปกติหรอ การตอบสนองของเธอมันช้าแปลกๆนะ ชุดของ ฉันวันนี้มัน ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่นะคะ แถมหน้ากากเป็นแก๊สพิษก็ยัง ทำให้หายใจไม่ค่อยออกด้วย ถึงยังไงฉัน จะไม่ให้มันรบกวนในการทำงานของทุกคนนะคะ จะว่าไปแล้วมันถึงเวลา เปลี่ยนอุปกรณ์ของเราแล้วไม่ใช่เหรอ ต้องพยายามขอให้สมาคมเพิ่มงบ ให้ได้แล้วนะ ถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปคงเป็นเรื่องแน่ นายคิดว่า ฉันไม่พยายามเหรอ จะทำยังไงได้ล่ะ พวกเขาบอกว่าไม่มีเงินเนี่ย เอาเหอะ เขาคงปล่อยให้เราทำงาน แทบจน เงินเราหมดไปพร้อม กับการประหยัดเงินของพวกเขา มาเหอะ มาจบที่นี่กัน อย่างน้อยเราก็ยังมีชุดป้องกันอันตรายนะ แหว เปะ ทุกคนระวังด้วย อย่าให้มันโดนผิวล่ะ บอสมอนเตอร์ แม็กซิมัม สลัม อาจจะดูเหมือนสลัมทั่วไป แต่ถ้าสัมผัส พิษหรือ สูดดมกลิ่นเหม็นๆเป็นเวลานานอาจจะโดนพิษเข้าได้ ช่วงเวลาทองคือ5 นาที ได้รับพิษนี้เข้าไปต้องสิ้นหวังแน่ เราต้องระวัง กว่าปกติ ซุนอู ซางยอน โอเคไหม ครับ คุณฮันเตอร์ล่ะ ค่ะ ฉันโซยอน โซยอน โซยอน จบไปแล้วครับ ตอนที่8